เอาเรื่องหยังปลาบัดนี้
เอามื้อนี้นิทานก้อมมือละเรื่อง เอาเรื่องพระอินทร์แก้ความฝันซะ
เออ เออ มาจั่งใดพระอินทร์ฝันว่าจั่งใด
ทุกวันอาทิตย์พระอินทร์เพิ่นถึงมาลงมาแก้ความฝันคันผู้ใดฝันจังไดให้เฮ็ดจังซั่น
เออ แม่นบ่แต่สมัยแต่กี้
สมัยแต่กี้แต่ปู่ตาปุ๋ยเห็นมาอยู่มาบัดนี้ก็เลย ทุกวันอาทิตย์เพิ่นสิลงมาทุกอาทิตย์อาทิตย์ไผฝันจังไดก็ให้แก้ให้แก้ไปตามความฝันไผมัน
เออ เออ
มื้อนั้นรถสร้างนั่งให้ใช่พระอินทร์ว่าโอ้ย เสือมึงเฮ็ดจังไดมึงฝันมาจังไดมึงมาแก้ความหมู่มึงผู้ใหญ่มาซั่น
สร้างก็ว่าเด้อเออสร้าง
เสือ
โอ้เสือ
ก็เลยว่าฝันมาได้กินลูกช้างว่าซั่น
เออ
ผู้สร้างนี่ก็ได้ลูกแล่นน้ำก้นให้ไปให้น้ำก้นให้ไปก่อนลูกทางลูกบ่จักอิหยังเสือก็จ้องสิให้กินทาพระอินทร์สั่ง
เออ เป็นความจริงบ่ได้ฝันแนวใดแนวนั้น
เออเพิ่นให้แก้แล้วก็เพิ่นก็ให้เป็นความจริงจังว่าคนมันฝันบ่คิวซุมื้อนี้
เออ
อยู่มาบัดนี้นกเขาหูเฮ้ยสร้างมึงไปหยังมึงมาให้ลองอยู่โอ้ยจักหน่อยพระอินทร์ลงมานี่เพิ่นสิลงมาแก้ความฝันนี่เสือสิกินลูกขอยเฮ็ดจังไดแก้ซอยเขาเด้อวุ้ยปัญหาซำนี่กูแก้ข้าวเดียวเพิ่นว่านกเขาหูมึงจะกูง่อยหวงบ่ยามกูนอน
เออ
หลับหมดสู่แนวว่าแต่ลูกเขาบ่ตายว่าเออบาดนี้ก็เพิ่นนกเขานี่ก็ง่อยหัวสร้างไปเงาเงางากไปก็นอนอยู่หั่นล่ะพระอินทร์เฮ้ยมามามากูได้เวลากูสิได้ไปหม้องอื่นว่าซั่นเอาไผฝันมาจังไดให้เฮ็ดจังซั่น
เออ เออ
เอาเสือแก้ก้อนว่าซั่นฝันมาได้กินลูกสร้างแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าครับผู้ข้าก็สิได้กินตัวฮอดเวลามันพระอินทร์ก็ลงมาแล้วบักห่าน่ะเหงาเงือกเหงางากอยู่หัวสร้างมึงฝันมาจังไดว่าซั่นโอ้ยคนกำลังฝันอยู่จังมันมากวนว่าซั่นฝันมาจังไดเอาฝันมาได้สีเมียพระอินทร์อย่างนี้ว่าซั่นเออก็สั่นเศร้าเศร้าเศร้าแต่มื้อนี้ต่อไปเลิกเลิกเลิกบ่บ่แก้กูเศร้าแก้แล้วว่าจังว่ามันคน
เออ เออ ฝันฝันบ่คิวบ่ซุมื้อนี่
จังว่าทุกมื้อคนฝันบ่คิวจบบ่เรื่อง
โอ้ย <laughs> จบนิทานกล่อม